สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้จอยก็มาอยู่กับท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะคะ มีข้อสงสัยคำถามมากมายกับของมงคลชิ้นใหม่ของท่านอาจารย์ ได้ข่าวมาว่าท่านอาจารย์มีของมงคลออกมานะคะ คือตะกรุดตะกรุดสีเงินแล้วก็ตะกรุดสีทองนะคะ อยากจะมาสอบถามกับท่านอาจารย์ว่าทำไมท่านอาจารย์ไพโรจน์ถึงขึ้นชื่อและก็เกี่ยวกับเรื่องพญานาคมากคะ
ครับ ตอนนี้ก็ได้ทำทั้งตะกรุดนะแล้วก็เหรียญ
ค่ะ
สิบทิศนะ ด้านหลังเป็นองค์พญานาคนะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงตะกรุดก่อนนะฮะ ตะกรุดเนี่ยถือว่า อยู่คู่กับคนไทยมานับร้อยหลายร้อยปีแล้วนะ เธอเชื่อกันว่าจะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะ ให้โชคให้ลาภ ให้ ค้าขายดีนะครับ ก็อาจารย์ก็ได้ทำทั้งตะกรุดเงินแล้วก็ตะกรุดทองมา ซึ่งเป็นแบบเดียวกันนะฮะ แล้วก็มีองค์พญานาคพันรอบตะกรุดนี้ด้วยอย่างสวยงามเลยทีเดียว แล้วในตะกรุดนะฮะอาจารย์ยังใส่ลูกสะกดนะ ซึ่งเป็นลูกแก้วอยู่ด้านใน ที่ถามว่าลูกสะกดนี้มาจากไหน ก็มาจากปากกาที่อาจารย์เขียนนี่แหละ ที่อยู่ในปากกาเนี่ยลูกเดียวกันนะฮะ ซึ่งเป็นลูกแก้วที่เราแกะออกมา แล้วก็ เอามาทำเป็นลูกสะกดเล็กๆ เชื่อกันว่าได้ผ่านการเขียนอักขระเลขยันต์มาจำนวนมากต่อหนึ่งด้ามเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนก็เชื่อว่ามีพุทธคุณ ที่จะช่วยให้เราค้าขายดี มีโชคลาภ การเงินการงานดีนะครับ อาจารย์ก็อยากให้ทุกคนได้ไว้เป็นของติดตัวนะครับ
ค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชาตะกรุดของท่านอาจารย์นะคะ มีสีเงินและสีทองสามารถติดต่อที่น้องจอยได้เลยตาม inbox ด้านล่างหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก เก้า สาม หก เก้า นะคะ นอกจากเป็นตะกรุดแล้วเนี่ยเราจะมีเป็นแหนบนะคะ แถมไปให้ด้วยเพื่อสำหรับติดตรงด้านเสื้อค่ะสำหรับท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ